ครับอยู่กับ Donutguitar555 Shop นะครับวันนี้เรามาดูกีตาร์นี่เลย Soloking นะครับโอ้โหก็เป็นสวยมากแล้วก็เป็นถือว่าเป็นกีตาร์ที่ราคาประหยัดและคุ้มค่ามากนะตอนนี้นะครับ สวยจริง ดูครับตัวนี้ก็เป็นซิงซิงฮัมนะครับ ลำคอแล้วก็ดูคันโยกครับสองเสาด้วย ก็มี volume กับโทนและสวิตช์ โอ้โหสามารถตัดฟอยล์ตัว humbucker ได้อีกนะครับ ก็ผมว่างานก็ดีมากนะครับถ้าเทียบกับราคา ดูคอครับคอก็เผามาให้ด้วยนะครับ โอ้โหลายไม้ ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจนะครับ ใครชอบก็ ลุยได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ